สวัสดีค่ะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูฟ้านะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของการแยกสารผสมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสกัดด้วยตัวทำละลายนั่นเอง ว่าแต่จะมีวิธีการแตกต่างจากการแยกสารผสมแบบอื่นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันได้เลย การสกัดด้วยตัวทำละลายเป็นวิธีการแยกสารออกจากสารผสม ทั้งสารที่เป็นของเหลวปนอยู่กับของเหลว หรือของแข็งปนอยู่กับของแข็งค่ะ โดยจะอาศัยสมบัติการละลายของสารในตัวทำละลาย ซึ่งสารแต่ละชนิดจะสามารถละลายได้ในตัวทำละลายแต่ละชนิดได้แตกต่างกันค่ะ และละลายได้ในปริมาณที่แตกต่างกันด้วยนะคะ การสกัดตัวทำละลายมีหลักการคือ เลือกตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดสารที่ต้องการแยกออกมาให้ได้ปริมาณมากที่สุดค่ะ ซึ่งตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดควรมีลักษณะดังนี้ ต้องละลายสารที่ต้องการแยก ไม่ละลายสารอื่นที่ไม่ต้องการหรือว่าละลายได้น้อยมาก ไม่ทำปฏิกิริยากับสารที่ต้องการแยก มีจุดเดือดต่ำและละลายง่าย ไม่เป็นพิษ แยกออกจากสารละลายได้ง่าย ทำให้ให้บริสุทธิ์เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ตัวทำละลายที่นิยมใช้ในการสกัดสารมีหลายชนิดนะคะ เช่น น้ำ เบนซีน เอทิลแอลกอฮอล์ อีเทอร์ โทลูอีน เฮกเซน เป็นต้น น้ำเป็นตัวทำละลายที่ถูกนำมาใช้สกัดสารที่ให้ได้สีต่างๆจากพืช เช่น สีเขียวได้จากใบเตย สีแดงได้จากดอกกระเจี๊ยบ สีเหลืองได้จากขมิ้น สีน้ำเงินได้จากดอกอัญชัน เป็นต้น ซึ่งสีจากพืชถูกนำมาใช้ประกอบอาหารและเครื่องดื่มทั้งในครัวเรือนและในอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ลักษณะและคุณสมบัติของตัวทำละลายที่นิยมนำมาใช้นะคะ เช่น เบนซีน เป็นสารประกอบอินทรีย์ เป็นของเหลวใส ไม่มีสี เป็นสารไวไฟ จะถูกนำมาใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมนะคะ เช่น การผลิตยา พลาสติก
这次
สีย้อม
我真的睡着了。
เอทิลแอลกอฮอล์ เป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่ง เป็นของเหลวใส ไม่มีสี ระเหยง่าย จะถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงและตัวทำละลายในอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันค่ะ เช่น การผลิตเครื่องสำอาง เครื่องดื่ม ยา น้ำหอม โทลูอีน เป็นสารประกอบอินทรีย์ เป็นของเหลวที่ไม่ละลายน้ำ และเหยง่าย ถูกใช้เป็นตัวละลายในอุตสาหกรรม เช่น การผลิตสีทาบ้าน สีย้อม ยาง พลาสติก กาว ใช้เป็นสารตั้งต้นในอุตสาหกรรม เช่น การผลิตยา น้ำหอม เครื่องสำอาง ยาฆ่าแมลงค่ะ และเฮกเซนนะคะ เป็นตัวทำละลายอินทรีย์ มีลักษณะใส ไม่มีสี มีกลิ่นฉุน มีจุดเดือดต่ำ สามารถนำมาผลิตได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ หรือการแยกแก๊สปิโตรเลียมเหลวค่ะ ถูกนำมาใช้เป็นตัวทำละลายในห้องปฏิบัติการและอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การสกัดน้ำมันจากเมล็ดพืช การผลิตสีย้อม หมึกพิมพ์ และกาวค่ะ การสกัดด้วยตัวทำละลายนะคะ
这次我真的睡着了。
บริเวณจุดสีแดงๆนะคะ จะเป็นสารที่เราต้องการ ส่วนของเหลวใสที่อยู่ในบีกเกอร์รูปชมพู่นะคะ จะเป็นตัวทำละลาย เราสามารถสกัดสารด้วยตัวทำละลาย โดยการใส่ตัวทำละลายที่เหมาะสมนะคะ ลงไปในวัตถุดิบที่เราต้องการสกัดค่ะ ตัวอย่างเช่น ส่วนต่างๆของพืช และเราก็เขย่าแรงๆนะคะ หรือว่าจะนำไปต้มก็ได้ เพื่อที่จะให้สารที่ต้องการสกัดนะคะละลายออกมา ซึ่งจะอยู่รวมกับตัวทำละลายเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำสารสกัดไปแยกออกจากตัวทำละลายโดยวิธีการกลั่นค่ะ การสกัดด้วยตัวทำละลายนะคะ อาจจะสกัดได้จากเครื่องมือที่เรียกว่าซอกเลตนะคะ เป็นเครื่องมือสกัดที่ใช้ตัวทำละลายปริมาณน้อยค่ะ เนื่องจากตัวทำละลายจะหมุนเวียนผ่านสารที่เราต้องการสกัดหลายๆครั้งต่อเนื่องกัน จนกระทั่งสกัดสารออกมาในปริมาณที่เพียงพอค่ะ องค์ประกอบของซอกเลตนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ทางน้ำออก ทางน้ำเข้า เครื่องควบแน่น ตำแหน่งที่ใส่สารที่เราต้องการสกัดค่ะ
这次我真的睡着了。
เครื่องให้ความร้อน ตัวทำละลายและสารที่เราต้องการสกัดค่ะ กระบวนการในการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก็ดำเนินการตามรูปที่แสดงอยู่ณตอนนี้นะคะ ลูกศรสีฟ้าจะเป็นไอระเหยของตัวทำละลาย ลูกศรสีแดงจะเป็นตัวทำละลายและสารที่ต้องการสกัดค่ะ การสกัดด้วยตัวทำละลายนะคะ จะใช้ตัวซอกเลตเนี่ยใส่ตัวทำละลายไว้ในขวดก้นกลมด้านล่างนะคะ และมีการให้ความร้อนกับตัวทำละลาย ซึ่งตัวทำละลายจะแทรกเข้าไปสกัดสารที่ต้องการแยกออกมาค่ะ และไหลกลับมารวมกันด้านล่างกับตัวทำละลาย หลังจากนั้นจึงนำสารที่สกัดนะคะแยกสารที่ต้องการออกมาจากตัวทำละลายโดยการกลั่นค่ะ การสกัดด้วยตัวทำละลายในกรณีต่างๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าการแยกสารผสมที่เป็นของผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งหรือของเหลวกับของเหลวนั้น ก็จะมีวิธีการที่เหมาะสมแตกต่างกันค่ะ เรามาดูวิธีการ
这次
แยกของผสมที่เป็นของแข็งกับของแข็งนะคะ
我真的睡着了。
เราควรเลือกใช้ตัวทำละลายที่ละลายของแข็งได้เพียงชนิดเดียวค่ะ แล้วใช้การกรองหรือการตกผลึกแยกสารที่ต้องการแยกออกมานะคะ เช่น การใช้น้ำแยกการบูรออกจากส่วนผสมระหว่างการบูรกับเกลือแกง ซึ่งเกลือแกงนะคะจะละลายน้ำแต่การบูรนั้นไม่ละลายน้ำค่ะ แล้วเราก็ใช้การกรองนะคะ แยกสารการบูรออกจากน้ำเกลือค่ะ ส่วนของผสมที่เป็นของเหลวกับของเหลวนะคะ เราควรเลือกใช้การสกัดด้วยตัวทำละลายในกรวยแยกค่ะ ลักษณะของกรวยแยกนะคะ ก็จะเป็นดังรูปนะคะ โดยนำสารละลายใส่ลงไปในกรวยแยก แล้วเติมตัวทำละลายที่เหมาะสมลงไปค่ะ เขย่าสารละลายจนตัวทำละลายสกัดสารได้ตามต้องการค่ะ แล้วปล่อยให้สารละลายนั้นแยกออกเป็นสองชั้น จากนั้นนะคะเราก็จะทำการไขสารละลายออกมาเฉพาะส่วนที่มีสารที่เราต้องการ แล้วนำไปกลั่นแยกตัวทำละลายออกจากกันค่ะ เช่น การแยกเอทานอลออกจากเบนซินโดยใช้น้ำ เนื่องจากน้ำละลายเอทานอลได้แต่ไม่ละลายเบนซีนค่ะ
这一次我真的睡着了。
ทำให้สารละลายแยกเป็นสองชั้น ชั้นบนจะเป็นเบนซีน ส่วนชั้นล่างจะเป็นเอทานอลในน้ำค่ะ เรามาดูตัวอย่างการสกัดน้ำมันจากเมล็ดพืชนะคะ การสกัดน้ำมันจากเมล็ดพืชนั้นในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะทำการสกัดด้วยตัวทำละลายค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ในการทดลองนี้นะคะ ก็จะมีเมล็ดทานตะวันนะคะ เป็นสารที่เราต้องการจะสกัดค่ะ ส่วนตัวทำละลายจะเป็นเฮกเซน การสกัดด้วยตัวทำละลายในขั้นตอนที่หนึ่งนี้นะคะ เราก็จะนำเมล็ดพืชต่างๆค่ะ เช่น เมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสง รำข้าว องุ่น ปาล์ม มาสกัดในตัวทำละลายค่ะ และในขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะทำการกรอง โดยนำเฮกเซนที่มีน้ำมันจากเมล็ดทานตะวันละลายอยู่นะคะ มากรองเพื่อแยกกากของเมล็ดออกค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการกลั่นนะคะ โดยเราจะนำเฮกเซนจากขั้นตอนที่สองนะคะ มากลั่นเพื่อแยกเฮกเซนออกค่ะ เราก็จะได้น้ำมันจากเมล็ดทานตะวันออกมาค่ะ
这次我真的睡着了。
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแยกสารผสมในรูปแบบต่างๆกันไปแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการจะแยกสารชนิดใด เราควรเลือกวิธีให้เหมาะสมนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ